สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายเมื่อสักครู่สักคนมื้อนี้กลับมาพบกับแพรวาคือเก่าค่ะ แพรวาจัดเมนูใหม่อีกแล้วค่ะ แต่ว่าซื้อมานะคะนำตลาดคลองถมหมู่บ้านแพรวาเนี่ยแหละค่ะ เป็นยำทะเลรวมค่ะ นี่ค่ะ เป็นจังไดค่ะ หน้าตาซื้อมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ <laughs> น้ำลายไหลบ่ทันได้แกะกันน้ำลายไหลไปทานแล้วค่ะ ถุงนี้ราคาแปดสิบบาทนะคะ มีอันพวกทะเลรวมมีวุ้นเส้นแล้วก็มีพวกอันปูปูม้าตัวหนึ่งนะคะ มาค่ะ มาเบิ่งกันเลยว่าใดเป็นจังได <laughs> หน้าตา <laughs> โอ้อยากแล้วเด้อนี่ หิวข้าว <laughs> หิวข้าว อืม แป๊บนึงเด้อค่ะ อย่างโอ้โหอยาก แพรว่าหิวข้าวแห้ง มาค่ะ มาเบิ่งกันเลยเนาะ หืม โอ้โหน้ำลงก่อนนะคะ น้ำลงก่อน อืม น้ำลงก่อน ต่อมากับตอนค่ะ อือหือ <laughs> เออ โอ้โห อืม เป็นจังไดค่ะ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ ตอน อืม มาค่ะ รสชาติเป็นจังไดมาซิมกันเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ อืม แซ่บ แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บแซ่บ สดน้ำแซ่บจ้ะ อืม อร่อย ใช้ได้เลย ขออนุญาตใส่มือนะคะ บ่ถนัดอีหลี เปิดลอง มาค่ะ มากินนำกัน อืม ลืมบอกผักแกล้มมีอันบักถั่ว แล้วก็มะระขี้นกค่ะ มาชิมมะระขี้นกกันเลย อืม ครับ อืม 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 อร่อย แซ่บค่ะ อืม หมึกแซ่บจ้ะ อืม โอ้ยแสบแฮง ไม่ตีนไก่นั่นค่ะ บอกว่าหมดไม่หยังแน่ <laughs> เวลากินนกมันแสบ อ่อน บรรยากาศตอนนี้ตอนแรกเนาะค่ะ สี่โมงสี่ห้าโมง วันหวยออก <laughs> ทดก่อน มาชิมกับปูน้ำกันค่ะ อืม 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 มาค่ะ อืม แซ่บคักค่ะ อืมค่ะ ยำรวมมิตรบ่ผิด ยำรวมมิตรใส่ปูม้า อืม ตำมะเขือเทศ อืม อืม มาดูดปูม้ามันๆ อืม หมดละค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แพรวาในด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ